มันเยอะมากตอนนี้มีทั้ง3 4ตัว
ไหนเหรอ
ขอนำผู้ชมนะฮะเข้าสู่เอาชีวิตรอดซีซั่นที่11ตอนที่15แล้วเราเดินทางมาถึงตอนที่15วันนี้เรามาทำอะไรกันเอ่ยเราไปบุก
ปลุก ร่ำโจร
ซึ่งหลังจากที่เราขึ้นต้นไม้โลกของเราไปนะฮะ เราได้เจอว่าป้อมโจรนั้นอยู่แถวๆนู้นนะฮะโอเค ซึ่งเรายังไม่ไป เพราะว่าเราจะทำไอเทมที่เจ๋งกว่านั้น เพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็เกิดปัญหาที่ว่า เนี่ย อะไรวะ ทำไมอ่ะอะไรประมาณนี้ใช่ไหมอ้าวถามว่าเรื่องอะไร อ้าว ก็เวลาไปสำรวจอะไรอย่างนี้ไงแล้วของมันเต็มอ่ะเสียดายไงมันก็มีของที่อยากเอากลับมาเยอะแยะใช่ไหมมันก็แบบอะไรวะทำไมช่องเก็บของมันให้แค่นี้เองอ่ะ
เอาลามาไป
ไม่ เรามีของที่พิเศษกว่านั้นฮะซึ่ง กล่องนี้นะสามารถวางแล้วก็ อะไรก็ได้แหละ คือเอาง่ายๆก็คือกล่องนี้นะฮะมันเป็นกล่องที่พิเศษมากๆเลยนะฮะคือเราสามารถฝากของเอาไว้นะฮะฝากของสำคัญอะไรทุกอย่างไว้ในนี้ได้เลยนะฮะเพราะว่ามันไม่หายแน่นอนแล้วก็ไม่มีใครขโมยได้แน่นอนนะฮะพูดมาถึงขนาดนี้แล้วหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วว่าเรากำลังจะทำกล่องพิเศษชื่อว่ากล่องอะไร
ใช่
กล่องอะไร
ไม่บอกอีกว่า
จริงๆแล้วเธอไม่รู้แหละ
จำชื่อไม่ได้ นั่นแหละที่จะพูด
มันมีชื่อว่ากล่อง Ender Chest ซึ่ง
ใช่ใช่ใช่
Ender Chest นี้นะทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูสูตรกันดีกว่านะฮะฮ่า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 
ต้องใช้นี่
ใช้ Obsidian กับ Eye of Ender ซึ่ง Eye of Ender ไม่มีปัญหา ครับผม
ได้เพราะเรามี นั่นแหละเนื้อโพ
ครับผม นั่นได้มาจากการบั๊กของ Enderman นะฮะ
แล้วก็มีแท่งแล้ว
แล้วเราก็มีแท่งเบสแล้วแค่นี้เราก็ทำ Eye of Ender ได้ซึ่งพอเราทำ Eye of Ender ได้ปุ๊บ เราก็จะสามารถทำ สิ่งนั้นได้ เอ๊ะทำไง งง Eye of Ender อ๋อแค่นี้เองโอ้ยชิวๆชิวๆอยู่แล้วอ่ะเพื่อน ซึ่งไอ้ผงตัวนี้เราเอาไว้ใช้สำหรับการปรุงยาอื่นๆด้วยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรากลับมาเอาถังน้ำด้วยแหละนะ เดี๋ยวเราไปที่เหมืองแล้วเราก็ควรจะมีถังติดไว้ที่เหมืองสักอย่างน้อย2ถังก็ยังดีนะเอาจริงๆเดี๋ยวเราไปที่เหมืองสักครู่นึงนะฮะ
เรื่องแรก
ม้าทรยศ
น้องมา
แต่การเดินทางครั้งนี้นะเราจะไม่ใช้ม้าเนาะเราจะเดินเท้าเปล่า
จะ
เท้าเปล่าเท้าไม่ได้ผิด โอ้เล่นมุกปวดหัว
โอเค
ไป
ก็คือ
เดี๋ยวเราไปปั๊ม obsidian ข้างล่างสักครู่หนึ่งนะฮะ ปั๊มเลเวลสักหน่อยดีกว่า
เต็มไปด้วยทางเสือ
เพราะว่าในอีกไม่กี่ EP นี้นะเราจะรีบไป มากๆเลยนะรีบมากๆจริงๆเราจะไป The End Enderman ไม่ใช่ เราจะไป The End กันนะซึ่งการไป The End นั้นเราจะต้องมี อุปกรณ์ที่เพียบพร้อมเนาะ พวกธนูอะไรอย่างนี้คือต้องมีอ่ะ แต่ว่าเราไม่เน้นสายยิงครับผม เราเน้นสายฟันอ่ะหลายคนก็บอกเอ้ย Enderman มันบินนะ เอ็งจะเอาเวลาไหนไปฟันมันเอ็งบินได้หรือไงฮะทับ game mode เหรอไม่ใช่นะ
เออใช่ใช่
เรามีวิธีนะ
อืมรู้วิธี
นี่แน่ ฝากเอาถังลงมา2ถังด้วยลงมาข้างล่างแล้วมาช่วยเติมลาวาหน่อย
เอาถังสักสองสามถัง จ้า
พอมีที่ขุด efficiency ปุ๊บรู้สึกว่าการขุดไอ้พวกนี้มันง่ายขึ้นมากๆเลยนะการขุด obsidian อะไรอย่างเงี้ยที่มันใช้เวลานานมากมันง่ายมากเลยนะฮะแล้วเมื่อเราตักลาวาหมดแล้วเนี่ย เราตักลาวาในส่วนตรงนี้หมดแล้วเนี่ยเราก็สามารถขุดเหมืองต่อได้ด้วยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะฮะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ช่องเดิม ช่อง Minenine นั่น
ไปตักน้ำกับตักลาวาเหรอ
ไม่ลงมาข้างล่างเอาถังเปล่าแหละ
เปล่าเย้
เนี่ยแม้ทุกคนดูสิเราขุด obsidian ได้ความรวดเร็วสูงมากนะ ทุกทีมันไม่เร็วขนาดนี้นะ
กำลังลงไปอยู่นะ
จริงๆแล้วเราไปตักใน Nether น่าจะได้เยอะกว่านะ
ไปแล้ว เจอไม้ไนซ่าแล้ว
ไปตักมา
ตักละวายอีกแล้วเหรอ
แต่ว่า New DC เขาตอนนี้จริงๆแล้วอ่ะเขาสามารถมีที่ขุด Silk Touch ในการวางตรงนี้ตรงนี้นี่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 ตรงนี้ตรงนี้
ลาวา
เอามาดีกว่าเอามาดีกว่า เดี๋ยวเสียของ
ใช่
ฝากไปตักใหม่ ต้องการทั้งหมด4อีก4อ่ะ โอเค ตอนนี้เราได้กล่อง Ender Chest 1กล่องแล้ว แต่เราต้องมีสถานที่ปลายทางด้วย วางเลยจ้า
ถังหนึ่ง
มีแขกรับเชิญไม่พึงประสงค์แถวนี้ด้วยนะ ช่วยกันตัก
แล้วก็
เอาไปวางให้มันเสียของทำไมเนี่ย เอ้ย เล่นเกมเป็นปะ ถามจริง
จะรู้ไหมว่าต้องวาง
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว อ่ะ ตักมาอีก4
ได้เหรอ
เมื่อกี้พูดเรื่องอะไรอยู่ ลืม
แป๊บนะตักไม่ได้ นี่ไหนนี่นะ โยนให้
เดี๋ยวล่าใส่หัวเลย โอเค ได้ครบแล้วนะฮะ จังหวะนี้ เยี่ยม น้ำได้มาทั้ง2ถังบ้าบอคอแตก เย้ ตอนนี้เรามีกล่องได้ใช้ทั้งหมด 2 กล่องนะฮะ 1 กล่องเอาไว้ในตัว อีก 1 กล่องเอาไว้ที่ไหนดี เอาไว้ที่เหมืองแล้วกัน เนาะ ซึ่ง เราพูดถึง Ender Dragon อยู่เนาะ ซึ่งเราเป็นสายฟันนะ Ender Dragon เนาะ เราควรอย่างน้อยก็จะมีแบบยา healing ก็ยังดีนะ เอาไว้แบบ heal ก่อนตายอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆก็ตายก็ไม่เป็นไรหรอก I don't care คือเวลามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะที่มังกรเนี่ย มันจะมาจอดนะฮะ แล้วมันก็พ่นน้ำลายอะไรอย่างงี้ เราควรจะเตรียม ถ้วยไปด้วยนะฮะ เพื่อไปตักน้ำลายของมัน ซึ่งน้ำลายของมันนั้นมีประโยชน์ในการทำอย่าง ทำอะไรอย่างนะ
ทำมาทำนี่ทำนั่น
จำไม่ได้ว่าทำอะไรอะ รู้สึกเอาไว้ทำยาอะไรสักอย่างอะนะ มันรู้สึกว่ามันมีประโยชน์แหละ เราก็จะเก็บอันนั้นเอาไว้ด้วยนะฮะ แล้วเวลาที่มันพ่นเสร็จนะฮะ เราก็เอาดาบตีมาเลยฮะ ตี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 อะไรอย่างงี้นะ เลือดมันก็ค่อยลดเลยค่อยลดเนาะ แต่อย่างแรกคือเราจะต้องยิงหรือว่าเราจะปีนขึ้นไปทำลายไอตัวฮิลของมันก่อนนะฮะ เพื่อไม่ให้มันฮิลเพิ่มเนาะ โอเค เราออกเดินทางกันเลยดีกว่าไหมยัง
มีเตรียมทโวมานิดนึงนะ ขโมยเร็วๆขโมยเร็ว
โอเค 1กล่องไว้ที่เหมือง ไว้ในนี้แล้วกัน ในห้องนอนนี่แหละ
ตกอยู่แล้วเนี่ย
ซึ่งถ้าสมมติเราใช้ที่ขุดธรรมดาขุดนะฮะ เราจะไม่ได้มาเป็นกล่องเหมือนเดิมนะฮะ เราจะได้มาเป็น obsidian ซึ่งไอ obsidian จะหายไป กล่องดูหรูมาก ท็อต
ทัช ทัช
หมดอีกแล้วเหรอเบื่อจัง มาถ่านจะหมดแล้วอ่ะ สงสัยต้องไปขุดหลังไม้แล้วแหละ ใช้เยอะไปหน่อย เฮ้ย ใช้แล้วไม่หามาคืนนะฮะ ทุกคนที่ใช้ทรัพยากรอยู่ใช้อย่างจำกัดนะฮะ ไป ถ้าของเกินเราก็เก็บใน Ender Chest แค่นั้นแหละจบเนาะแต่จริงๆก็ของมันไม่น่าจะเกินนะ
ไหนบอกเดินไปไหน
จริงๆเอาไป เดี๋ยวนะขออนุญาตสักครู่นึงฮะเอาฝากมาไว้ก่อน ฝากมาให้หน่อย เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นต้นไม้โลกสักครู่หนึ่งนะฮะเราจำไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหนกันแน่ ซึ่งทาง ปีนขึ้นต้นไม้โลกนั้นมันลำบากเหลือเกินนะฮะ ก็คือมันอยู่สูงเกินไปนั่นเองเกินเอื้อมของพวกเรานะฮะ อาชึบอาชึบไม่ใช่ทางนี้แน่เลย ทางนี้ก็ไม่ใช่เอ้ยอย่าไปชอบมาทางนี้บ่อยจัง อ๋อนี่ไง ไม่เคยชินทางสักที ว้าวเกือบแล้ว
ฮ่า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 
ดีนะที่ยังมีบล็อกรองรับไม่งั้นตกไปข้างล่างโดนลาวาตายแฉ โอเคนะขึ้นมาต้นไม้โลกแล้วนะฮะ แล้วใน EP ต่อๆไปเดี๋ยวเราค่อยบุกทะเลเนาะ รู้สึกต้องตรงไปข้างหน้าอีกหรือเปล่า อ่ะ ปรับ render distance distance ชึบชึบชึบสแกนสแกนสแกน โอ้เจอแล้ว จากตรงนี้นะตรงไปจาก
รู้สึกว่าต้องไป
เดินทางขวาหน่อยเดินทางขวานิดนึงนิดนึงนิดนึงไปถึงทอสอ่ะ ตรงนั้นแหละตรงนั้นหยุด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  นะฮะจากที่หนูนิว DC 68นะฮะ ถ้าเราเดินตรงไปนะฮะเราจะถึงป้อมโจรพอดีถ้าเราไม่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วเราจะเจอภูเขา ด้วยนะฮะเป็นไรเนี่ย
ทำไมต้องอยู่ UDC ด้วย
ตกไปหวังว่าจะไม่ตาย
อยู่ได้เลย อยู่ได้เลย
0.5 ครับผม โอ้มาเกิดไกลด้วย เกิดถึงหมู่บ้าน NPC ช่วยด้วย เอาม้ามารับที
ฮะฉันไม่รู้ทางนี่
โอ้ยสวยแล้ว อย่าเพิ่งเก็บของนะขอร้อง
ฉันไม่ได้เก็บเลยอยู่ห่างไกลแสนไกล
ลืมไปว่าเลือดยังไม่เต็มก็รีบกระโดด โธ่ไม่น่าเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
เลือดยังไม่ทันรีเลยก็กระโดดต่อละ
แบบที่แกะไหม
ฮะ ไม่ทันละเห็นละว่าอยู่ไหน เจอรังผึ้งแถวนี้ด้วยนะฮะ
แน่นอนเจอ
เดี๋ยวเรากลับบ้านสักครู่หนึ่งเนาะมาดีจะแกะ แม่โอ้มันตอบกลับด้วย
โอ้โหเห็นเลเวลบนกระจุนกระจาย
เฮ้ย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 ข้าพเจ้าของข้าพเจ้า
เอาไปเอาเองสิ ไม่ค่อยเหลือหรอก
กำลังเดินอยู่ ไม่น่า save ไว้ที่หมู่บ้าน NPC เลย ไก่ไก่ ไก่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 
ฮ่าฮ่าฮ่า
ใครหัวเราะ
อันไหน
โอ้ my god เขาหัวเราะเราตบเขาทิ้งเลยครับคุณผู้ชม
ก็เหมือนตอนนั้นที่เธอบอกพิกัดแน่แต่ฉันไม่รู้เธอก็
ได้ของคืนแล้ว ยังไม่ทันจะเริ่มเดินทางก็ตายแล้วอะ
ถูกใช้สิ่งนี้ เยี่ยมกดเยี่ยมให้
มีของตรงไหนไหมเนี่ย
ได้แค่รองเท้าเหรอ
โอเค ควรจะใส่ปีเตอร์ฟอล โอเคเรียบร้อยพร้อมไปเดินทางเอ้ยที่ขุดเหล็กหาย นี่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  ไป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  let's go
นำไปก่อนเลยดีกว่า
จากตรงนั้นอยู่นิ่งๆก่อนอยู่ตรงนั้นแหละนิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆแล้วม้ามีหรือเปล่า หรือจะเดินไปเออใช่เราบอกจะเดินไปนี่นะ ลืม
ต้องข้ามภูเขากันไปใช่ไหม
ไม่เป็นไรหรอกภูเขาอะเรื่องจิ๊บจิ๊บ ทอดหาย นั่นไงเจอแล้ว ไป let's go
อาหารให้พร้อมนะคะ
ไม่พร้อม
ไม่พร้อมก็ไม่ต้องไป เย่
ก็เป็นการดีนะที่เราจะต้องเดินผ่านป่าแห่งนี้ เพราะอย่างน้อยเราก็จะได้ทำให้ป่าแถวเหมืองของเราเนี่ยตะวางตะไหวนั่นเองนะฮะ ปลอดโปร่ง
มีนู่น
แบะแอะแอะแอะ โอเคเราเข้าสู่เขตไทก้าที่เราไม่เคยมาถึงแล้วนะฮะ Seagrass ปล่อยไปเราไม่จำเป็นต้องมีนะฮะ ถ้าเราเจออันตรายนะคุณผู้ชมกรุณาลดเสียงกันเองนะฮะ เพราะว่าเรานั้น
โอ้แกะสีน้ำตาลน่ารัก
อาจจะกรี๊ดเมื่อไหร่ก็ได้เฮ้ยเราเจอเซต้าจ้า ตามหาตั้งนาน
เย้
เอามาเป็นป้อมปราการบ้านเราได้นะฮะมันก็ช่วยระดับหนึ่งนะถึงมันจะไม่ได้ช่วยมากก็ตาม
แต่ว่าบ้านเราก็หมักเขาเยอะอยู่แล้วดิ เนาะ
รู้สึกเรามาทางเอียงนิดนึงนะเนี่ย ทำไมเราต้องปีนต้นไม้ด้วยเนี่ย
เป็นลิงไงอ้าวอยู่ไหนอ้าวลงข้าพเจ้าลงเนี่ย
หลงอีกแล้วหลงอีกแล้ว โอ้ โอเคไปต่อ
เอาหลงเนี่ย
จ้ะลงไปเลยจ้ะไม่แคร์ละ
อู้
รู้สึกเรามาเบี้ยวด้วยนะเนี่ยแน่แม่ โอเค
เรียบ
แต่จริงๆแล้วการเล่นสองคนแบบนี้มันก็ฮาดีเนาะ จากที่เล่นคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เจอแล้ว
มันก็จะเงียบๆหน่อยนะตอนนี้มันก็เฮฮาปาร์ตี้สังสรรค์เลยทีเดียวนะฮะ แต่บางทีก็ฟังแล้วน่ารำคาญ เฮ้ย
เตรียมดาบเตรียมดาบ ดี มีงาน
สวัสดีจ้ะที่รักจ๋า
โอเค โอ้
โอ้โห
ไอชิคโอ้โอ้
เราบุกทะลวง
ไปด้วย
ไม่ต้องเร็วๆวิ่งหนีเข้าเร็วๆเร็วๆเร็ว
โอ้
ตายแล้วเหรอ
ยัง
โอ้ยเข้ามาได้แล้วเร็วๆเร็วๆเข้ามาเข้ามาโอ้ย
เข้าอยู่ไหนทางเข้าอยู่ไหน
อยู่ไหน
โอ้ย
เข้ามาเร็วๆ
โอ้ยเร็วเข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้เหมือนกัน
โอ้ย
เร็วๆเร็วๆเอา
ไม่มีบล็อกไหมเร็ว
โอ้จะตายแล้ว
จะตายแล้ว
เร็ว
ออกแล้ว เกือบตาย เหนื่อยแล้วเนี่ย
ๆโอ้ย นี่
เหมือน Nether เลย
มันไม่มีขวานเนี่ยอยู่ไหนนะเมื่อกี้
ออกแล้ว
ตรงไหนอะ
ก็อยู่ตรงน้ำนั่นแหละ ตรงน้ำ
โอ้ที่รักจ๋าเบเบ้ทำไมมันเยอะจังเลยจ๊ะ
เจอยัง
ยังโอ้ย ตียากอะเนี่ย
ก็อยู่ที่เหรอ ดีก่อน จัดการเสร็จยัง
โอ้ยต้องหาบล็อกแล้วแหละต้องรีบด่วนแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะ ตอนนี้ทุบให้มันเละไปก่อนนะฮะ โอเคเตรียมทางขึ้นให้แล้วเลือดเหลือเท่าไหร่ตอนนั้นอะ
ไป 0.5
โอ้ งั้นอย่าเพิ่งเข้ามาดีกว่า มันเยอะมากตรงนี้มีทั้ง3 4
ตายเหรอ
เคลียร์ไม่ได้จริงๆอ่ะโอ้ย
ตายยัง
ยังบ้าเหรอ6 โมงกว่าแล้วด้วย monster จะเกิดไหมเนี่ย
มีเตียงไหมแถวนั้น
ไม่มี
เธออุดทางไว้ก่อนเลย เดี๋ยวฉันอยู่ตรงนั้นแหละดีละ ปลอดภัยไว้ก่อนนะ
โอ้ย
ไม่น่ารักว่ามันเต็มก่อน
เต็มที่เลยนะฮะพี่ Pillager แหละ ไม่คิดมันจะเยอะขนาดนี้แล้ว New DC เขาก็แบบเนาะ โชคร้ายโชคร้าย ทุบไม้สักครู่หนึ่งฮะเพื่อความเอาตัวรอด ตอนแรกก็กะจะคงประพันธ์ความสวยงามวันนั่นแหละ แต่คงไม่ใช่แล้วแหละนะ โอ้ ป้อมปราการของมันจะต้องมีอันนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
iron golem อ่ะ
เออ
แล้ว iron golem อยู่ไหนวะ
จะมีไอรอนเหรอ หรือ
มันจะ despawn ไหมเนี่ยไอพวก Pillager อ่ะ
ไม่ไม่มี
โอ้ยสวยแล้ว ไม่มีธนูไว้สู้กับมันด้วย
โอ้แต่ฉันมีธนู
เธอคงต้องตายแล้วแหละ New DC
โอ้เสียดายของอ่ะ
เดี๋ยวค่อยกลับมาเอาก็ได้ไง เฮ้ยเจอหน้าไม้แต่ ไม่มีลูกธนู
เธอจัดการเสร็จหรือยังคะ
โถ่เอ้ย โถ่เว้ย
ไม่ตายอย่างเดียวเลยเหรอไม่เอานะ
ณที่ที่เธอตายไม่ใช่ตายณที่ที่เธอล็อกเอาเมื่อกี้นั้น มีทั้งหมด อยากจะฆ่าตรงน้ำอ่ะเธอจะได้เข้ามาได้ เธอมีเตียงไหม
ฉันไม่มี
ไม่เอามา
ไม่ได้เอามาไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้
ตอนนี้ เราเร็วๆล่อให้อยู่ลองเข้ามาสิ ถ้าสมมติจะตายก็รีบๆออกไปเลย
ถ้าจะออกทางไหน
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ลืมเปิดทาง
เอาทางดีๆหน่อย
สวัสดีจ้ะ3 4 5 ตัวเธอเข้ามาทางที่ดีมากนะ
ก็เธออะวางที่ในน้ำทำไม
ไม่ได้วาง คือมันเป็นทางเข้าปกติของมันอยู่แล้ว โอ้โห ตอนนี้แหล่งน้ำเธอ ที่เธอล็อกเอาท์เมื่อกี้นั้นมี Pillager อยู่ประมาณ 3 4 5 6 ตัว 4 ตัวได้
เอาไป สู้หลังไหลได้ไหมเนี่ย
คือเธอเข้ามาเธอก็ตายอย่างเดียวค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วย
โอเคโอเคเธอรีบเอาของจาก Pillager ไปก่อนเลย
แม่เจ้า โห โคตาราเยอะ คงเข้ามาแล้วตายแหละนะ
อืมใช่จริงด้วย
คือเราไม่ได้เข้าทางนั้นไง คือ NewDC เขาเข้าทางนั้นนะฮะ
จะเตรียมใจเอาไว้แล้ว
ทางแหล่งน้ำ ซึ่งมันเป็นทางเข้าปกติของเกมนี้อยู่แล้ว แต่เราทุบเอานะฮะ
ก็ทำไมต้องเป็นทางเข้าทางน้ำมันไม่เข้าใจอ่ะ เขาจะทำเพื่ออะไรอ่ะ งง ไม่กล้าเข้า
มีที่ขุดไหม
ที่ขุดเหรอที่ขุดก็มี
อ๋อ โอเค โอเค รู้ละ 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 เดี๋ยวจะลองล่อมันออกมาข้างนอกดูนะ
อืม
แล้วเธอก็รีบวะกระโดดเข้ามาเลยนะ แล้วก็
ฮะ
อุดอะไรให้เรียบร้อยด้วย ไม่ก็หนีก่อน
กดไกลก่อน
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
เธออยู่ยังไงเป็นยังไงเดี๋ยวฉันไปดูเธอก่อนดีกว่า
มีตัวนั้นอะไม่มองอะเร็ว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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตัวนั้นยังมองไอ้นี่อยู่ โอ้มาเป็นขโยง ได้แล้ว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 
จะได้ไหมล่ะ
เฮ้ยลืมเปิดแลน62371
โอ้ยถ้าฉันตายเธอรับผิดชอบด้วยนะ
ไม่รับผิดชอบ62371รีบๆเข้ามาก่อนที่มันจะเลิกหมดความสนใจเร็วๆเร็วๆ
6 3
62371
6 2 3 7 1 6 2 3
เร็ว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 
7 1
เหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับคุณผู้ชม
โอ้ฉันจะเรียกนะ
เร็วๆกระโดดเข้ามาเลยเฮ้ยเฮ้ย NPC อยู่นอกความสนใจ ระวัง เธอเข้ามาในขณะที่ NPC นั้นนอกความสนใจพอดีเลย
โอ้ไม่บอกก่อนเออเธอลงมาเก็บไอ้ธนูของฉันก็ได้นะ ได้อยู่
ทางเข้ามีเป็นร้อยตัว
เหนื่อย
โอ้ my god มันบุกเข้ามาได้แล้ว
สู้ๆนะ
พอเหอะ
ฉันขอออกก่อน
เนาะไม่ของอะไรบ้างในนั้นอ่ะ
ของของฉันเหรอ ก็จะมีธนูที่ทำจาก glowstone อ่ะอันนั้น
ฮะธนูทำจาก glowstone
ก็ไอผง glowstone อ่ะที่ทำอ่ะได้ มันมีนะ
ลูกธนู
แล้วก็ ธนูแบบ ง่ายๆง่ายๆแบบ เกือบพังอ่ะแล้วก็ดาบๆดาบหินดาบเหล็กแล้วก็ชุดเกราะทั้งเกราะเลย
มีอะไรสำคัญไหมเอาง่าย ไม่สำคัญเลย
แล้วก็มีอาหาร
ไม่สำคัญเลย
โอเคนั้นฉันออกไปละ
อ้าวไปไหน
ถ้าเกิดใหม่ยังไงก็อันนี้อยู่ดีปะ
ฮะ
เกิดใหม่ไม่รู้จะเกิดที่ไหน
อ้าวตอนนี้เกิดที่ไหน
อ๋อเกิดที่ เหมือง
เรียกกำลังเสริมมาให้ด้วย
เนี่ย What?
โอ้โหฆ่าคนเดียวไม่ไหวแน่เลยอ่ะ แล้วชุดเกราะจะพังแล้วด้วย
โอ้
ของคงไม่ได้คืนแล้วแหละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันเยอะซะเหลือเกิน โอ้โหที่รักจ๋ามารอตรงหน้าประตูเลยเหรอจ๊ะ กลับบ้านแล้วจ้า bye bye ไม่ไหว
จริงๆแล้ว
ไม่ไหวจะเคลียร์ คุณผู้ชมครับขอ mission complete แล้วนะครับ คือเราขโมยของมาได้แล้วนะฮะ แต่ว่าที่ไม่ complete ก็คือ <laughs> มีคนเสียชีวิต1รายนะที่เกิดเหตุนะฮะ แต่ว่าก็ยังโชคยังดีนะที่เขาไม่ได้พกของสำคัญอะไรมาก เนาะใช่ไหม
ใช่
มีอะไรสำคัญเป็นพิเศษไหมอย่างเช่น diamond อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเลย
ไม่มีนะโอเค
มีท็อต6อัน แค่นั้นแหละ จำได้ แล้วก็มีดาบหินที่ขุดขวานที่ใกล้พังพังไปแล้วด้วยด้วยซ้ำ ที่ขุดที่ก็ใกล้พังเหมือนกัน ดาบที่ก็ใกล้พังเหมือนกัน แล้วก็ดาบเหล็กที่ไม่ได้ใช้อยู่
โอเค งั้นดูแล้วจะไม่มีค่าอะไรที่เราจะต้องไปกอบกู้สิ่งชีวิตกอบกู้มานะฮะ เพราะฉะนั้นแล้ว mission ถือว่า complete ไปแล้วกันเนาะ
โอเค
โหดร้ายมาก คือเธอแทนที่จะเจาะเข้ามาเนาะ ก็ยังกระวนกระวายหาทางเข้า
ก็สอนไม่ทันไหม
คือ ตอนนั้นนะฮะ คือตอนนี้เขาพยายามจะกระโดดขึ้นมาแต่มันกระโดดไม่ได้ไง คือเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นแหล่งน้ำนะฮะ แล้วเราก็ไม่มีเวลาที่พอที่จะขุดบล็อกเพื่อเอามาต่อทางให้เขาได้ไง มันก็เลยชุลหุกแบบนั้น ชุลหุก <laughs> ชุลหุกแบบนั้นแหละนะฮะ ก็ ฮะก็เดี๋ยวรอไปนานๆก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวคือตรงนั้นอะช้างมันไม่โหลดอยู่แล้วนะฮะแล้ว อาจจะช้างไม่โหลดเนาะ ในอนาคตเราอาจจะพอที่จะมีกำลังเสริมนะฮะที่เราจะสามารถไปกอบกู้ไอเทมที่ยังคงอยู่ตรงนั้นได้คือเวลาช้างไม่โหลดไอเทมจะไม่หายนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วหวังว่าถึงเวลานั้นแล้วไอเทมจะยังไม่หายนะฮะแต่อย่างน้อยคุณผู้ชม เราได้ sweet berry กลับมาบ้านเรียบร้อยครับผม
ใช่ในตัวฉันก็มี sweet berry แค่ ไม่เป็นไรหรอกเอาไปปลูกใหม่ก็ได้
โอเค
ก็ของฉัน
คราวหลังนะฮะคุณผู้ชมจะไปบุกป้อมโจรนะควรจะมีลูกธนูไปด้วย
เอาล่ะนี่
ควรจะมีเฮ้ยเหมือนจะกอบกู้อะไรให้เขามาได้หรือเปล่า เฮ้ยกอบกู้มาได้นิดนึง
ได้คือ
นี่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 อันนี้คือพอที่จะกอบกู้มาได้นะ
ไม่ใช่ของฉันทั้งนั้นเลย
ไม่ใช่ของสำคัญนะ คือ
ไม่ใช่ของฉันทั้งนั้นเลยนะคะ มีแค่หมวกที่เป็นของฉันขวานไม่ใช่
ขวานของเธอแหละ
ดาบ ขวานใช่ใช่แล้วก็ดาบไปทางอันนี้ก็ใช่
เราไม่มี ขวานเหล็กนะ
นอกนั้นก็ไม่มีเลยนอกนั้นก็ไม่ใช่เลย
และไม่
สปริงก็ไม่ใช่ แครอทก็ไม่ใช่ ของฉันเลย
<laughs> ใส่ตลกอ่ะ
อะไรค้าบ่อยอีกแล้วเหรอ
ค้าใหม่ค้าใหม่
อ๋อ ตั้งแต่นี่เริ่มแล้วเนี่ย
<laughs>
เสียใจ
โอ้ย
ต้องไปขุดแร่เลย
ไปขุดแร่กันเถอะ นะเราจบคลิปนี้มาเลยดีกว่านะเราจะได้มีเวลาไปขุดแร่นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไปกัน ครับ